พ่อนี่อยู่ลูกเดี๋ยวพ่อ จับนิ้วดิจับนิ้ว นี่จับนิ้ว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ กำลังเปิดน้ำใส่กระชังนะครับผมจะเลี้ยงปลาลองเลี้ยงปลาดูนะครับผมจะเป็นอย่างไร ไปหาไม้ยาวๆมาก่อน ถือไว้ถือไว้ อะไรครับ พ่อกลางกระชังอยู่ครับ สวัสดีครับพ่อกลางกระชังอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อกลางกระชังก่อน ครับ เดี๋ยวพ่อให้เล่นเดี๋ยวพ่อให้เล่น ครับ ครับผม
我จะไป
อะไรลูก ไม่งอแงไม่งอแงครับ
哦，没有个要我们嘛煮着完了，我不咋注意啊。
พอเปิดน้ำอยู่นี่ลูก สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะมาทำคลิปนะครับผมจะ กางกระชังเลี้ยงปลานะครับผมกำลังเปิดน้ำใส่นะครับผม ถือไว้ถือไว้ อะไรครับ พ่อกางกระชังอยู่ครับ สวัสดีครับ เอาไม้มา ครับผม จะไปหาพ่อให้พ่อ
我จะไป
อะไรลูก ไม่งอแงไม่งอแงครับ เดี๋ยวพ่อ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะมาทำคลิปนะครับผมจะ กางกระชังเลี้ยงปลานะครับผมกำลังเปิดน้ำใส่นะครับผม ถือไว้ถือไว้ อะไรครับ พอกลางกระชังอยู่ครับ สวัสดีครับ ไปเอาที่หนีบผ้ามาก่อนที่หนีบผ้าเลย
อะไรลูกอะไร
เขาเปิดน้ำอยู่นี่ลูก ไปเอาที่หนีบผ้ามาก่อนที่หนีบผ้าเลย พ่อกลางกระชังอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อกลางกระชังก่อน ครับ เดี๋ยวพ่อให้เล่นเดี๋ยวพ่อให้เล่น
အော်မေဥစ္စာရဟိုဘက်မှာကျိုးတော့သွားတာဟိုဘက်ကကျိုးရ
พ่อกลางกระชังอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อกลางกระชังก่อน ครับ เดี๋ยวพ่อให้เล่นเดี๋ยวพ่อให้เล่น พ่อทำกระชังปลาอยู่ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอะไรครับผมลูกชายก็นะครับผม เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวแล้ว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมวันนี้ก็ กำลังเปิดน้ำใส่กระชังนะครับผมจะเลี้ยงปลาลองเลี้ยงปลาดูนะครับผมจะเป็นอย่างไร <laughs> เด็กมีผ้าเหรอ สองขา ยาว ตัดไปลง
เฮ้ยทำอะไรไป อันนี้เหรอ
เด็กมีผ้าล่ะ ไปเอาที่หนีบผ้ามาเลยที่หนีบผ้าเลย ไปหาไม้ยาวๆมาก่อน
แล้วจะเปลี่ยนนะ
น้องก็ถ่ายให้ดูนะครับผมภาพนิ่งนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พ่อนี่อยู่ลูกเดี๋ยวพ่อ ไปเอาที่หนีบผ้ามาเลยที่หนีบผ้าเลย ไปหาไม้ยาวๆมาก่อน ร้องทำไมล่ะลูก ฮะ เดี๋ยว พ่อกลางกระชังอยู่นี่ เดี๋ยวพ่อ ถือไว้ถือไว้ อะไรครับ พ่อกลางกระชังอยู่ครับ สวัสดีครับ เอาไม้มา จับนิ้วดิจับนิ้ว นี่จับนิ้ว
โอ้ย
ครับ ครับผม ครับ ไปหาไม้ยาวๆมาก่อน จับนี้ดิจับนี้ นี่จับนี้ จับนี้ เดี๋ยวพ่อ พ่อกลางกระชังอยู่ลูกเดี๋ยวพ่อกลางกระชังก่อน ครับ เดี๋ยวพ่อให้เล่นเดี๋ยวพ่อให้เล่น